ผมกับอุสาสัง ต้องการให้คุณเซ็นใบหย่า เราสองคนจะได้แต่งงานกันอย่างถูกต้อง
ฉันมาที่นี่ได้ไงอะ
คุณหนูโดนบ้านพังลงมาทับค่ะ มีคนเขาเอามาส่ง
ฉันจะกลับบ้าน
โอ้ยคุณหนูคะพักก่อนเถอะค่ะคุณหนูคะ
สมรฉันจะกลับบ้าน
อย่าเพิ่งเลยนะคะ คุณหนู
ฉันจะกลับบ้าน
คุณหนูค่ะอย่าไปเลยนะคะ คุณหนูอย่าไปเลยค่ะ คุณหนูคะพักก่อนเถอะค่ะ
ผมว่าคุณนอนพักจะดีกว่านะ ถ้าผมเป็นคุณ ผมจะนอนพักรักษาตัวให้หายดีก่อน
คุณเซกิ คุณมาที่นี่ได้ไง
ผมกับอุสาสัง มาเยี่ยมคุณนะ
คุณอุสาอยู่ไหน
ผมไม่ทราบเหมือนกัน แต่ไม่เป็นไร เอาเป็นว่าผมจะบอกอุสาสังให้รู้แล้วกัน ว่าคุณปลอดภัยดีแล้ว แล้วคุณหายดีเมื่อไหร่ เราสองคน ค่อยกลับมาคุยธุระ กับคุณ
ธุระอะไร
ผมกับอุสาสัง ต้องการให้คุณเซ็นใบหย่า เราสองคนจะได้แต่งงานกันอย่างถูกต้อง ผมหวังว่าคุณวิทย์ จะไม่มีปัญหาอะไรกับเรื่องนี้นะ หายไวๆนะคุณวิทย์
ก่อน เซกิ หยุด คุณอุสาอยู่ไหน เซกิ คุณอุสาอยู่ไหน เซกิ หยุดปล่อยผมผมจะไปหาคุณอุสา สมร สมรหยุด ผมบอกว่าผมจะไปหาครับสมร สมร หยุดไม่ต้องมายุ่ง
นี่หนูวิทย์
คุณจะไปหา
หนูวิทย์ ปล่อยมันไปเถอะผู้หญิงคนนั้นมันไม่คู่ควรกับเธอ ฟังพี่นะ
ผมจะไปหาคุณอุสาหยุด
พี่ไม่ไป คุณหมอให้คุณนอนนิ่งๆนะคะ
ไปหยุด
นี่คุณไม่ไปนะ
ผมจะไป
สวิตสวิตสวิตกลับมาเดี๋ยวนี้นะสวิต
ผ่านมา ผ่านไป หรือหัวใจไม่เคย หยุดพัก สอหาเรื่อยมาความรักรัก ได้ประจักษ์แล้วเลยพ้นไป